สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับลุงดมลำปาวในตำนานเล่าขานครับ วันนี้รายงานตัว พาคุณผู้ฟังมารู้จักกับถนนอาถรรพ์ หรือชาวบ้านเรียกว่าถนนตัวตายตัวแทน จากอำเภอเล็กๆ ระยะทางแค่ 5 กิโล แต่แฝงไปด้วยอุบัติเหตุบ่อยต่อบ่อยครั้งครับ คนแล้วคนเล่า วิญญาณแล้ววิญญาณเล่า แม้แต่คนในพื้นที่ก็ยังไม่เว้นครับ ทุกคนต่างก็ระมัดระวัง ถึงจะเป็นทางตรงนะครับ แล้วก็จะมีโค้งตัวเอสอยู่สลับกันไป บรรยากาศสองข้างทางครับ อีกด้านหนึ่งเป็นทุ่งนาสลับกับต้นไม้ มีกระท่อมเล็กๆ อยู่สลับกันไปครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นภูเขา เวลากลางวันนี้ก็จะดูธรรมดาธรรมดาครับ แต่เวลากลางคืนเวลาขับรถผ่าน แต่เย็นยะเยือกตรงมอต้นหว้าครับ ทำชวนให้ขนลุก ใครที่ผ่านไปผ่านมาตรงนั้น ต่างก็ไม่อยากจะ เวลาขับรถไม่อยากจะหันหลังมองดูกระจกหรือมองหลังเลยครับ เพราะว่ามันน่ากลัวครับ ถนนจากอำเภอไปยังหมู่บ้านสายหนึ่งครับ อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นถนนเลนสวนยาวประมาณ 5 กิโลเมตรแค่นั้นเอง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภูเขา อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่าและสลับกับทุ่งนาสวนยาง มีเพียงเถียงนาก็จะกระจายกัน ไม่ค่อยมีคนพึ่งพักอาศัยมากนักครับ ถนนช่วงมอต้นหว้ามองจากไกลๆ เห็นแค่เป็นเนินต่ำๆ ไม่สูงมากนะครับ มีโค้งรูปตัวเอสคดเคี้ยวไปมา กลางวันก็ดูธรรมดาธรรมดาแค่นั้นเอง แต่กลางคืนเงียบวังเวง จนชวนให้ขนลุก ลมแรงลงจากภูเขาพัดลงมาอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ตรงบริเวณมอต้นหว้านี้เองครับ ที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซากมาจนนับไม่ถ้วน รถจักรยานยนต์ล้มไถลตกข้างทาง บางรายเจ็บสาหัสพิการ บางรายไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกเลย จนทุกวันนี้ก็ยังมีศพไม่ต่ำกว่า 10 ราย มาจบชีวิตเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือมอต้นหว้า เขาบอกว่าเป็นมออาถรรพ์ หรือว่ามอตัวตายตัวแทนครับ ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเล่าให้ฟังว่าที่นี่มีผีตายโหงบ่อย บอกแรงอาฆาตจากผีตายโหง บางคนเขาก็พูดว่าบอกถูกสาปให้มีตัวตายตัวแทน ใครที่ผ่านมาในช่วงเวลากลางคืน อาจจะเจอวิญญาณที่ยังไม่ได้หลุดพ้น และพวกเขาเหล่านั้นกำลังมองหาใครสักคนหนึ่ง ที่มาเป็นตัวแทน พวกเขาจะได้ไปจากแห่งอาถรรพ์ตรงนี้ครับ หนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์กลับจากตลาดครับ พอถึงโค้งตรงมอต้นหว้าครับ เขาเห็นคนยืนอยู่กลางทาง ก้มหน้าไม่ขยับเขยื้อน เขาตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบครับ ก่อนที่ไฟหน้ารถเขาจะดับวูบไปทันที และได้ยินเสียงกระซิบข้างๆ หูของเขา ตรงเบาะหลังพอดีครับ เจ้าไปไหนมา เจ้าไปไหนมา ข้ารอเจ้าอยู่ เจ้าไปไหนมา หลายคนเล่าว่าครับ เคยเห็นคนยืนอยู่ที่โค้งมอต้นหว้าเป็นกลุ่ม บ้างก็ใส่ชุดขาว บ้างก็ใส่ชุดดำครับ บางคืนก็ได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงเรียกชื่ออยู่ตรงนั้น และเสียงร้องไห้อยู่ตรงนั้นทุกค่ำคืน จนพวกเขาไม่กล้าเดินทางในระหว่างกลางคืนครับ พ่อเฒ่าวัยกลางคน เขาก็จะเตือนลูกเตือนหลาน บอกว่าถ้าไม่จำเป็น อย่าผ่านถนนเส้นนี้เวลากลางคืนนะครับ ก็ให้ไปเฉพาะกลางวัน อย่าจอดรถ อย่าทัก อย่าหันหลังกลับ เวลาเจออะไร เวลากลางคืนถนนเส้นนี้ครับ นั่นก็คืออาจจะเป็นวิญญาณ หรือเขาต้องการคนที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทน หลายคนต่อหลายคนที่เจออยู่ที่นี่ครับ อีกเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งครับ ชายผู้ขับรถผ่านแล้วกระจกหลังครับ เขามองกระจกหลังที่มองเห็นสะท้อนใบหน้าของคนอยู่ตรงที่กระจกครับ เขาสะดุ้งสุดตัวครับ แล้วก็ยังได้ยินเสียงเบาๆ จากด้านหลังครับ เขาสะดุ้ง เกิดอะไรขึ้นครับ หลายคนที่ขับรถผ่านมาตรงนี้นะครับ ต้องจบชีวิตลงด้วยแรงอาถรรพ์ หรือว่าด้วยการจองจำ รอใครสักคนมาปลดปล่อยพวกเขา หลุดพ้นจากพันธกรรมที่นี่ครับ ขอบคุณกับการติดตามตำนานเล่าขานโดยลุงดมลำปาวครับ ขอบคุณภาพจาก AI แล้วก็ขอบคุณห้องอัดรถทัวร์เรคคอร์ดที่ให้การสนับสนุนครับ วันนี้ลุงดมลำปาวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ